สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม World Block นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เล่นอันนี้นะคุณผู้ชมไบโอมหญ้าผสมกับปีศาจ นะ โอเค ยัง คือผมจะคิดว่า คือเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว วันนี้เนี่ย ผมจะให้ไอ้พวกมนุษย์อยู่ยากขึ้นเพราะผมจะกลายเป็นปูนี้แล้ว พวกมนุษย์เนี่ยต้องจัดการผมไม่ได้ใช่ นี่ โอเค มาเร่งเวลาเลย คูณ5ไปเลยคุณผู้ชมไป ให้มันเร็วๆ งั้นผม นี่ผมจะรอมนุษย์มีวัฒนาการนะคุณผู้ชม โอเค3 2 1 7โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ตัดมาแล้วนะ นี่ ผมกลับมาละ ซึ่งมันก็จะมีพวกโครงกระดูกมารบกวนอยู่นิดหน่อยนะคุณผู้ชมหมู่บ้านมันก็เลยเติบโตได้แค่นี้ <laughs> ใช่ครับคุณผู้ชมเพราะมันชอบมี skeleton ไงเพราะมันมี ไบโอมสีม่วงเนี่ยมันก็เลยมีพวก skeleton มาเกิด งั้นมาถึงเวลาละที่ผมต้อง กลายเป็นปูเซล่าบูม บังคับยังไงเนี่ยเอ้ยนี่ไง นี่ เออ นี่เออ นี่ นี่ตายซะ เออเหอโอ้โหคุณผู้ชมโดนกวดเกลี้ยงโอ้โห หมู่บ้านหายไปทั้งหมู่บ้าน เต็มยั่วยิงเบบพลังออกแล้วเย้ อู้กวาดกวาดกวาดให้เรียบกวาดกวาดนี่เหมือนกวาดเหมือนกวาดไม่กวาดนี่ โอ้โหเรียบเลยโอ้โห อุ้ยทุกคนแถวตรงกลางหายเป็นหน้ากองเลย เฮ้ยหายเป็นหน้ากองเลย โอ้โหคุณผู้ชมโหดมาก โอ้โหปูเซล่า ใจเย็นโอ้โหทุกคนยังโหดอะ โอเค ถึงเวลาละ ไปที่อื่นก่อนมาตรงนี้ก็แล้วกัน 1 2 ตูม จาก30เหลือ6เหลือ6โอ้ my god <laughs> โอ้โหโห ซึ่งบางคนเขา ซึ่งผมจะให้ความพิเศษสำหรับเขานะคุณผู้ชมเนี่ย นี่ นี่แมวบ้าครั้ง ประมาณนี้ นี่ ออกไปซะ โอเค แม่ทัพ นี่บางคนผมก็ให้พอนะคุณผู้ชม เชือบ แล้วก็เชือบ ผมอยากได้อันนี้มากเลยอะเนี่ย ตัวโตเนี่ยผมอยากได้มาก แล้วก็นี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นอาชีพใหม่ อันนี้ก็เป็นอาชีพใหม่นะคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็ด้วย น่าจะแค่นี้แหละ โอเค เฮ้ย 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 ทำไมคนนี้ร้ายอ่ะ เฮ้ย ทุกคน คนนี้เขาร้ายมาก ดูสิ ทนเจ็บ โอ้ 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 ถูกสาปด้วย ให้ดาวไปก็แล้วกัน โอ้ คงไม่ตาย แล้วก็ โอ้ นี่ ได้อันใหม่ นี่ อึบ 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 เอานี้ไป เดี๋ยวไม่ต้องนี่ โอ้ my god โอ้โห โอ้ my god คนนี้ นี่มีพลังโหดมาก พร้อมกับถูกสาป <laughs> เราต้องหาตัวอื่นที่มีอะไรเยอะกว่านี้ เดี๋ยว นี่ บางคนมันก็จะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้ โอ้โห ซอมบี้ ฮึบ ปุ๊บ นี่ อ้าว ไม่จะได้อันใหม่เลย โธ่ ไม่เป็นไร นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ นี่ โอ้โห คนนี้ ที่เป็นซอมบี้ก็ยังโหด นี่ เฮ้ย ตัวที่ผมให้พลังเยอะ เฮ้ย เขาเริ่มกลายร่างละ เขาเริ่มกลายร่างแล้ว โอเค คือเราต้องหาเองอ่ะคุณผู้ชม ไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นให้ เฮ้ย กังหันไม้ ให้รับพรนะ ได้รับพรดิ บล็อก โอเค คนนี้ โอ้ ถูกสาปเหมือนเดิม คนนี้ ไม่มี คนนี้ อันใหม่ นะ อันใหม่จริงเปล่า ขอดูก่อนว่าปลดล็อกยัง ไม่เห็นจะมีเลย เอ้ยนี่ไง ยังให้ไปซอมบี้ นี่ไงปลดล็อกซอมบี้อ๋อเราสามารถเสกเองได้อินซีไป อ๋อ อ๋ออ๋อ ฮึบ ฮึบเน่โอ้ my god ว้าว เดี๋ยว stop ก่อน ผมกะว่า จะให้ อะไรดี ฮึบ ไหนปลดล็อกยังโอเค ได้อยู่ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะยากสำหรับไอ้พวกมนุษย์นะคุณผู้ชม เปิดไป มาซอมบี้มา ผมจะให้ซอมบี้อยู่ตรงกลางผมจะให้ซอมบี้อยู่ตรงกลางนะครับคุณผู้ชม ใครมาตรงกลางก็ต้องเจอกับซอมบี้ โอเค มา บูจิล่าอีกรอบหนึ่ง นี่เอ้ยเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ นี่ทำรูปกระดูกทำรูปกระโหลกไว้ก่อน นี่ทำรูปหัวกะโหลก แล้วก็แป้งตรงกลาง โอ้ my god ดู โอ้โห โอ้ my god โอ้โอ้โอ้โหว้าวโอ้โห สะใจสะใจ โอ้โหคุณผู้ชม นี่โอ้โหโอ้โหป่านี้ซอมบี้น่าจะตายหมดแล้วอะ โอ้ ปุ๊บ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 นี่ กวดให้เรียบเติร์ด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  เอาพลังพลังมาแล้ว นี่ตรงนี้โอ้โหตรงนี้เยอะสุดเลย ฉันขอก็แล้วกันนะ 1 2 ตุ้ม โอ้โหทุกคนล่าเป็นหน้ากองเลย เป็นไงบ้างซอมบี้ ก็ยังเหลือซอมบี้บางตัวที่ยังรอด ป๊าบ นี่ตายซะไอ้พวกซอมบี้ โอ้โห โอ้โห เออ นี่ นี่โดนหน่อยเป็นไง ปั๊บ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 ชาร์จพลัง ชาร์จพลังคลื่นเต่า ปึ๊บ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  เออ ได้ ได้ นี่ กวาดให้เรียบ กวาดบ้านนี้ให้เรียบ เฮ้ย หมู่บ้านนู้นมีเยอะจังเลย เฮ้ย ตื้อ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  เอ้ย พลังไม่มา เออ เอ้ย งั้นหนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็ ตุ้ม โอ้โห ก็ยังรอดกันอีกเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย